ตอนนั้นประเทศไทยเราเนี่ย
เกิดขึ้นอย่างไร ครับ
ปกครองด้วยรัฐบาลทหาร
ครับ
เขาทำการร่างรัฐธรรมนูญ15 ปียังร่างไม่เสร็จเพราะฉะนั้นเขาก็เป็นใหญ่มันก็มีเรื่องราวของการคอร์รัปชันเรื่องราวของการบริหารลักษณะเผด็จการ
โอ้ อย่างที่ผ่านมาของเรานี่ประมาณ 5 ปี
ของเราแค่ 2-3 ปีก็เสร็จแล้วที่15 ปี
15 ปี <laughs> ก็เลยทำให้แบบว่ารู้สึกว่ามันนานเกินไป
ใช่เพราะฉะนั้นนิสิตนักศึกษาเขาเลยออกมาเรียกร้องว่ารีบร่างออกมาโดยพลันนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
การคอร์รัปชันก็สูงค่าแรงก็ต่ำเศรษฐกิจย่ำแย่และตอนนั้นมีข้อขัดแย้งอันหนึ่งก็คือเราบรรดาคนงานเขาอยากจะมีสหภาพเพื่อต่อสู้
ครับ ครับ
รัฐบาลก็กีดกัน
ครับ
ไม่ต้องการให้มีสหภาพ พี่จำได้ในวันเริ่มต้นก่อนที่จะเกิดการเดินวันที่ 14เป็นฤดูการสอบพอดีเพราะเดือนตุลาเนี่ยนะถ้าใครเรียนหนังสือก็จะรู้ตุลาเป็นเดือนสอบ
ครับ เดินสอบ
พี่ขับรถไปถึงธรรมศาสตร์ตอนเช้า เพื่อที่จะไปคุมสอบ ปรากฏเด็กเนี่ยเขาล็อกห้องสอบครับ เขาล็อกห้องสอบเขาไม่ยอมให้เด็กเข้าสอบใช่ไหมครับ
ครับ
อาจารย์ก็ออกมาบอกว่า ทำอย่างนี้ไม่ได้ต้องสอบเขาบอกไงรู้ไหม ผมกำลังทำตามที่อาจารย์สอนผม ว่าเราจะต้องเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อเสรีภาพรักษาสิทธิอะไรต่างๆผมกำลังทำตามนั้น
คือ ครับ
ครูบาอาจารย์ไม่รู้จะทำยังไงก็ปล่อยไป จนกระทั่งในวันที่14ซึ่งตรงนั้นเป็นวันที่ออกมาได้ละอาจารย์ก็ยังมีบทบาทในการแนะนำนะคะ
ครับ
ก็คือ ถ้าจะออกไป
ครับ
ต้องแสดงถึงความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ก็มีการ ถือพระบรมฉายาลักษณ์นำหน้าขบวน
ครับ
มีธงชาติไทย
แสดงออกเลยซึ่งความรักชาติ
มีพระพุทธรูปค่ะมีธงเหลืองธงศาสนา
ครับ อ๋อ เพื่อนี่หรือเปล่าเพื่อแบบเดี๋ยวทางการเขาเห็นเนี่ยเขาจะได้แบบ
ก็คือทางการจะได้ไม่ทำอะไรไง
จะได้ไม่ทำอะไร
เป็นเด็กมัธยมคอซองเลยนะจะบอกให้แล้วก็ถือพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็เด็กผู้ชายก็จะ
โอ้โห ครับ
ถือพานพระพุทธรูปแล้วก็มีผู้ชายถือธงทั้งธงชาติทั้งธงศาสนาก็เดินกันออกมา
ครับ ครับ
นะพอตรงนั้นเสร็จแล้วพี่เดินกับเขาด้วยนะโอ้เดินกับเขาด้วย
ลงไปร่วมด้วย
ตอนนั้นยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่อายุยังแค่22
ครับ
23เองเสร็จแล้วเราก็กลับเข้าไปธรรมศาสตร์กันในคืนวันที่14
ครับ